จากความเดิมของตอนที่แล้ว หลังจากที่เกิดศึกการต่อสู้ระหว่างบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นกับเหล่านักเรียนอาบิดอสณเวลานั้นตัวของแซนเขานั้นกำลังนอนหมดสติอยู่ และเหล่าพวกผองก็กำลังเผชิญหน้ากับพวก ซี อี โอ ของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นที่ได้นำหุ่นยนต์ยักษ์มาต่อสู้กับพวกชิโรโกะภายใต้ช่วงเวลาที่เหล่านักเรียนอาบิดอสไม่มีตัวแทงอย่างโฮชิโนะมันก็ทำให้พวกเธอสู้อย่างยากลำบาก จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากพวกของอารุช่วยเข้ามาเป็นกำลังเสริมในการต่อสู้กับหุ่นยักษ์และถ้าหากอยากจะเห็นฉากต่อสู้เพิ่มเติม ก็สามารถไปเปิดตอนที่ สิบ ดูกันต่อได้เลย โดยหลังจากที่แซนได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้พี่แก่รู้สึกหงอยขึ้นมานิดหน่อย ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ ยังไงก็ขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้ก็แล้วกัน เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Blue Archive Visitor From Underground ตอนที่ สอง บทที่ สิบเอ็ด และถ้าตามแอนิเมะนี่ก็จะเป็นตอนที่ สิบเอ็ด ของซีรีส์ เหมือนเช่นเคย ขอขอบคุณ fan novel จาก ดี แซด บี สามศูนย์ศูนย์ อ่า นี่ฉันทำอะไรที่เปล่าประโยชน์ลงไปจริงๆด้วยสินะ ในขณะที่แซนกำลังโทษตัวเองด้วยความรู้สึกที่ไร้ประโยชน์ ทางด้านของเซนเซก็ได้พูดปลอบใจว่ามันนั้นไม่เป็นไรหรอกนะความช่วยเหลือที่ปกป้องเรานักเรียนจากทางด้านหลังน่ะถือว่าเป็นอะไรที่เต็มที่แล้วล่ะ เพราะว่าเจ้าพวกนั้นเองก็จ้องจะทำลายโรงเรียนของเราด้วยเช่นกัน เพราะงั้นแล้วการที่นายทวงเวลาได้ขนาดนี้น่ะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วล่ะนะ จะจริงอย่างนั้นสินะถ้างั้นก็ฉันก็รู้สึกดีใจที่นายพูดแบบนั้นแหละนะเอาล่ะ ต่อจากนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายที่จะช่วยเหลือโฮชิโนะกันต่อบวกกับว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของเซนเซเขานั้นก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาโรนาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในการติดตามตัวของโฮชิโนะผ่านทางมือถือนั่นเอง อย่างแรกสิ่งที่แซนและเซนเซได้รับรู้ได้ก็คือณตอนนี้โฮชิโนะถูกจับไปที่ฐานที่ตั้งของบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นณกลางทะเลทราย ดังนั้นแล้วเป้าหมายต่อไปคือการเข้าไปเจรจากับสูทดำเพื่อแลกเปลี่ยนและนำตัวโฮชิโนะกลับคืนมาให้จนได้ เอาละเซนเซเป้าหมายต่อไปก็คือการพูดคุยกับสูทดำสินะสำหรับฉันแล้วฉันคิดว่าเจ้าหมอนั่นไม่น่าบอกอะไรคุณมากมายขนาดนั้นหรอกนะ แถมอาจจะมีแผนการเล่นงานคุณก็ได้นะเซนเซ อืม ก็ใช่แหละ แต่เขาคนนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับฉัน เจ้านั่นน่ะคงไม่ใช่คนประเภทที่จะใช้ความรุนแรงหรอกนะ อืม การทะเลาะแบบผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ ถึงจะเป็นอย่างนั้นฉันก็ยังคงเป็นห่วงเซนเซอยู่ดี ฉันควรที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อชดเชยสิ่งที่ฉันไม่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้แหละนะ ถ้างั้นเซนเซให้ฉันเข้าไปพูดคุยเป็นเพื่อนดีไหมล่ะ เฮ้ ฉันดีใจนะที่นายรู้สึกแบบนั้นนะแต่ก็เหมือนที่ฉันพูดเอาไว้ นี่เป็นการต่อสู้ของผู้ใหญ่ ฉันน่ะไม่สามารถปล่อยให้นายเข้ามามีส่วนร่วมได้หรอกนะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่านายเป็นนักเรียนของฉันยังไงล่ะ เออเออถึงแม้ว่าสถานะของฉันจะเป็นนักเรียน แต่ฉันน่ะก็แก่พอที่จะรู้เรื่องพวกนี้ดีแหละนะ ยังไงซะในสายตาของเหล่า monster น่ะ พวกเขาก็มองว่าฉันยังเป็นคนหนุ่มอยู่นั่นแหละ เพราะงั้นแล้วให้ฉันได้ช่วยนายเถอะ ฉันน่ะอยากจะช่วยสนับสนุนนาย เหมือนกับที่เรานักเรียนสนับสนุนนายใช่ไหมล่ะเซนเซ หลังจากที่แซนได้พูดคำนี้ออกไป ทางด้านของเซนเซก็มีท่าทีลุกลี้ลุกลนนิดหน่อย แต่ที่แน่ๆพี่แกนั้นก็ยิ้มออกมา และยินดีที่จะให้แซนไปด้วย อ่ะเข้าใจแล้วล่ะ ในครั้งนี้ฉันจะเชื่อในคำพูดของนายนะ อ่าเอาล่ะในที่สุดเราก็ตัดสินใจกันได้แล้วล่ะนะไปกันเลยดีกว่าและแล้วฉากก็ตัดไปยังฐานที่ตั้งของบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นณตอนนี้แซนและเซนเซกำลังขึ้นลิฟต์ของอาคารแห่งหนึ่งและเมื่อลิฟต์นั้นได้หยุดลงพวกเขาทั้งสองก็ได้มาถึงหน้าห้องทำงานของสูทดำบวกกับบรรยากาศโดยรอบที่เป็นห้องสลัวสลัวภายใต้ความมืดมันนั้นให้บรรยากาศที่เย็นเยือกก่อนที่พวกเขาจะได้เผชิญหน้ากับชายผู้ลึกลับเอาล่ะฉันจะยืนอยู่ที่ประตูนี้ถ้าเซนเซรู้สึกว่าชีวิตของคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายล่ะก็ให้รีบออกมาจับมือฉันไว้ก่อนที่ฉันจะใช้พลังเวท teleport ออกจากที่นี่ไปอ่าเข้าใจแล้วล่ะแต่ฉันก็จะทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นล่ะนะจากนั้นพวกเราก็ยิ้มให้กันก่อนที่แซนจะยกนิ้วโป้งให้พร้อมกับปล่อยให้เซนเซเข้าไปเจรจากับสูทดำสำหรับในเรื่องถ้าในนิยายมันนั้นจะสรุปว่าเซนเซนั้นไม่สามารถเจรจาเพื่อแลกเปลี่ยนตัวของโฮชิโนะกลับมาได้เพราะข้อเสนอนี้มันช่วงชิงอิสรภาพของเด็กๆมากเกินไปดังนั้นแล้วมันเลยทำให้เซนเซเลือกที่จะปฏิเสธและถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบว่าเซนเซและสูทดำนั้นคุยอะไรกันก็สามารถไปรับชมอนิเมะ Blue Archive ในตอนที่สิบเอ็ดกันได้หรือถ้าภายในเกมก็จะอยู่ในช่วงองค์ที่หนึ่งบทที่สองตอนที่สิบหกการต่อสู้ของผู้ใหญ่หลังจากที่เซนเซเดินออกมาจากห้องประชุมด้วยใบหน้าที่ผิดหวังแต่อย่างน้อยก็ได้ข้อมูลอะไรกลับมาบ้างจากนั้นเซนเซก็บอกกับแซนว่าเดี๋ยวพวกเราจะต้องออกจากที่นี่ส่วนเรื่องข้อมูลสำคัญเนี่ยไว้พูดคุยกันที่โรงเรียนก็แล้วกันแต่อย่างน้อยก็สามารถเล่าเรื่องราวอะไรให้นายฟังได้บ้างแล้วนะจากนั้นเซนเซก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆในขณะที่พวกเขานั้นกำลังเดินทางกลับเอ๊ะณฐานที่ตั้งของบริษัท พี เอ็ม ซี ใจกลางทะเลทรายของอาบิดอสอย่างนั้นเหรอถ้าโฮชิโนะอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วล่ะก็ก็คงมีเพียงแค่วิธีเดียวอย่างนั้นสินะ อ่าใช่แล้วล่ะงั้นพวกเราก็รีบกลับโรงเรียนกันเลยดีกว่าแต่ว่าคำพูดของเจ้าหมอนั่นน่ะ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จทางด้านของเซนเซเขานั้นก็ครุ่นคิดกับคำพูดของสูทดำเอาล่ะเซนเซต่อจากนี้เจมาเทียจะคอยจับตาดูคุณเป็นต้นไปแหละนะอ่าจะทำอะไรก็ทำเถอะสูทดำอืมคุณโครงกระดูกคุณเองก็มาที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอแม่แม่แม่คุณคือผู้ที่ล่องลอยมาจากสถานที่อื่นที่ไม่ใช่โลกใบนี้อย่างนั้นสินะนะนี่นายรู้เรื่องนี้ได้ยังไงน่ะ เทคโนโลยีข่าวกรองของพวกเราน่ะมันดีเยี่ยมเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะพวกเราน่ะเริ่มสืบสวนตั้งแต่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหลังจากที่พวกเราเห็นเขากำลังร่วมต่อสู้กับนักเรียนอบิดอสอยู่นั่นเองสรุปแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณก็คือสักวันหนึ่งจะต้องเกิดเรื่องราวที่เลวร้ายกับโลกของพวกเราอย่างแน่นอน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นฉันก็แน่ใจว่ามันจะไม่ใช่ความปรารถนาของแซนอย่างแน่นอนเขาคนนั้นน่ะเป็นพวกพ้องของพวกเราเป็นเพื่อนคนสำคัญที่ฉันจะไม่อนุญาตให้แกมาดูหมิ่นเขาหรอกนะด้วยการสนทนาที่เกิดขึ้นนี้มันก็บ่งบอกได้ว่าพวกของสูทดำสามารถรับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของแซนแถมมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัวตนอย่างเทพบรรพกาลที่ในจักรวาล Blue Archive เรียกเขาว่าซีสันมันนั้นก็อาจจะรับรู้ถึงการข้ามมิติของคนจากต่างโลกแต่อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตในขณะที่เซนเซกำลังครุ่นคิดด้วยใบหน้าที่กังวลทางด้านของแซนก็ได้เข้ามาเรียกสติก่อนที่จะยื่นมือไปหาเซนเซเอาล่ะพวกเรากลับโรงเรียนกันเลยดีกว่าจับมือฉันไว้นะเดี๋ยวจะใช้ทางลัดเดี๋ยวนี้แหละอ่าขอบคุณมากนะ และแล้วทั้งสองก็ได้กลับมายังโรงเรียนของอบิดอสพร้อมการต้อนรับจากนักเรียนคนอื่นๆถึงแม้บรรยากาศกำลังเข้าสู่ช่วงค่ำแต่ทุกคนก็ยังคงรอต้อนรับแซนและเซนเซเอาละต่อจากนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราจะไปช่วยโฮชิโนะกันแซนและเซนเซได้พูดบอกทุกคนให้เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้พวกเราจะไปหาพันธมิตรบุกฐานที่ตั้งของบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นกัน ต่อจากนั้นฉากก็ตัดไปยังวันใหม่ณเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทุกคนได้รวมตัวกันเสร็จแล้วทางด้านของเซนเซก็ได้พาทุกคนมุ่งหน้าไปยังโรงเรียนเกเฮนาหนึ่งในสามโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดของโลกคิวเบอร์ทอสเอ๊ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยแหละนะแต่ได้บอกกับทุกคนแต่ก็ถือโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับเหล่านักเรียนคนอื่นๆแหละนะและแล้วทุกคนก็มุ่งหน้าไปยังห้องคณะกรรมการวินัยของเกเฮนาซึ่งที่นั่นก็จะมีตัวของอาโกะเธอนั้นกำลังเคลียร์ปัญหาต่างๆของโรงเรียนอยู่ซึ่งถ้าให้ยกตัวอย่างมันก็จะมีปัญหาของพวกชมรมพัฒนาออนเซ็นที่กำลังระเบิดพื้นที่ต่างๆของเกเฮนาอยู่หรือไม่ก็ชมรมชิมอาหารที่ชอบลักพาตัวฟูกะหนึ่งในสมาชิกของชมรมโภชนาการรวมไปถึงปัญหาอีกมากมายทำให้ณตอนนี้กลุ่มคณะกรรมการวินัยของเกเฮนารวมถึงตัวของฮินะไม่สามารถมาช่วยพวกของเซนเซในการรับมือบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นได้ผลก็เลยทำให้เซนเซนั้นบอกให้ทุกคนรออยู่ที่ห้องคณะกรรมการวินัยก่อนจากนั้นเซนเซก็ได้มุ่งหน้าไปหาเด็กสาวผิวน้ำตาลอย่างอิโอริเพื่อที่จะขอร้องว่าฉันน่ะอยากจะขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าคณะกรรมการวินัยสักหน่อยเธอพอจะเรียกฮินะมาได้หรือเปล่าน่ะชิคิดว่าฉันจะมีความสามารถในการเรียกหัวหน้าฮินะมาได้อย่างนั้นเหรอแต่ถ้ายอมคุกเข่าและจูบเท้าของฉันได้ล่ะก็เอาสิฉันน่ะยอมทำทุกอย่างเลยสิ้นสุดคำพูดนี้ทางด้านของเซนเซก็ได้ทำการถอดรองเท้าของอิโอริก่อนที่พี่แก่จะทำการเลียเท้าของเธอซึ่งถ้าตามอนิเมะเนี่ยคืออมเข้าไปเต็มๆเลยล่ะสารภาพว่าเนื้อเรื่องในส่วนนี้แม่งเล่าไปขำไปเพราะเห็นภาพที่เคยอ่านมานี่แหละจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันนั้นทำให้อิโอริกรีดดังสนั่นไปทั่วโรงเรียนเกเฮนาได้เดียวว่าพวกของแซนที่นั่งอยู่ในห้องรับรองก็ได้ยินเสียงกรีดร้องนี้ด้วยเช่นกันแถมด้วยความกวนตีนบางอย่างแซนนั้นก็ได้ teleport มาหาตัวของเซนเซพร้อมกับถามว่าน่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะเอ๊ะเอ๊ะภายใต้บรรยากาศที่เกิดขึ้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของแซนนี่ฉันกำลังเห็นผู้ใหญ่กำลังเลียเท้าเด็กสาวที่อายุไม่ถึงสิบแปดอย่างนั้นเหรอพูดตามตรงว่าฉากนี้ทำให้ฉันอยากจะกลับบ้านแถมยังจำเป็นที่จะต้องไม่ให้ทุกคนนั้นรับรู้ถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนี่อิโอริเธอน่ะรู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะน่ะนี่คุณในจังหวะที่เซนเซผู้ถามอิโอริอยู่นั่นเองก็ได้มีเสียงของฮินะผู้ถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่น่ะทันทีที่ฮินะเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าใบหน้าของเธอก็ย้อมไปด้วยสีแดงก่อนที่จะแสดงท่าทีตื่นตระหนกท่านประธานฮินะนี่นะฉันสามารถอธิบายได้นะนี่ฮินะฉันขอความช่วยเหลือจากเธอได้หรือเปล่านะนะนี่มันไม่ใช่การแสดงสินะเอาเป็นว่าฉันขอกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวสิฮินะหลังจากนั้นท่านประธานฮินะก็ได้หนีไป ร่วมกับฉันที่ได้รีบพาตัวของเซนเซกลับไปรวมตัวกับพวกของชิโรโกะเอาเถอะฉันน่ะไม่อยากคิดเลยว่าถ้าหากพวกชิโรโกะมาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกเธอจะแสดงท่าทียังไงกันแน่นะอ่าไอติมรสช็อกโกแลตช่างอร่อยเหลือเกินสำหรับการเจรจาหน้าที่เกเฮนาก็จะมีตัวของแสนและเซนเซที่ได้เข้าไปพูดคุยกับพวกของฮินะส่วนทางด้านของโรงเรียนทรินิตี้ก็จะได้พวกของอายาเนะและเซริกะที่จะมุ่งหน้าไปเจรจากับตัวของนางงิสะหนึ่งในหัวหน้าสภาน้ำชาบวกกับว่าได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อยจากฮิฟูมิเพื่อที่จะขอยืมกำลังเสริมไปต่อสู้กับบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นและแล้วในช่วงเวลาที่เรานักเรียนอบิดอสก็ได้มุ่งหน้ากลับมารวมตัวกันอีกครั้งณร้านราเมงชั่วคราวของมาสเตอร์ชิบะอินุซึ่งนอกจากการพักผ่อนเติมพลังงานมันก็มีโอกาสขอความช่วยเหลือจากผู้ของอารุให้ไปร่วมต่อสู้กับบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นด้วยเช่นกันซึ่งคำตอบก็คือพวกของอารุขอตัวไปคิดก่อนว่าจะให้ความร่วมมือกับแผนการนี้หรือไม่แต่ไม่ว่าอย่างไรเซนเซก็บอกให้ทุกคนเฝ้ารออย่างมีความหวังว่าเราพันธมิตรจากทางโรงเรียนจะต้องมาช่วยพวกเราอย่างแน่นอนจากนั้นทุกคนก็ได้ทำการพักผ่อนทางด้านโนโนมิก็ได้ทำการมอบขนมให้กับแซนเพื่อที่จะเป็นการเติมพลังงานก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังสถาบันต่อไปในระหว่างทางที่พวกเรากำลังพักผ่อนกันอยู่นั่นเองทางด้านของโนโนมิก็ได้ถามแซนว่าในกระเป๋าของคุณนั่นคืออะไรนะอ๋อนี่น่ะเหรอสำหรับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในฮูดของฉันน่ะมันก็คือซอสมะเขือเทศยังไงล่ะด้วยสิ่งที่แซนหยิบออกมาจากกระเป๋ามันก็ทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกแปลกใจสำหรับสิ่งนี้น่ะคือของโปรดของฉันยังไงล่ะจากนั้นแซนก็ได้เปิดขวดซอสมะเขือเทศก่อนที่จะกรอกมันเข้าไปในปากเออนี่น่ะแหละรสชาติของมะเขือเทศของโลกนี้น่ะไม่ว่าจะโลกไหนรสชาติของซอสมะเขือเทศมันก็ยังคงเหมือนเดิมช่างเป็นสิ่งที่ฟื้นฟูพลังงานให้กับฉันจริงๆตราบใดที่มีซอสมะเขือเทศมันก็ทำให้ฉันต่อสู้ได้อย่างยาวนานอ่ะนะเอาล่ะทุกคนเราเดินทางกันต่อดีกว่าแซนได้พูดขึ้นมาก่อนที่ทุกคนนั้นจะเก็บข้าวของอ่ะเริ่มต้นปฏิบัติการช่วยเหลือรุ่นพี่โฮชิโนะและแล้วเรื่องราวก็ตัดไปยังฉากที่ทุกคนนั้นมารวมตัวณฐานที่ตั้งของบริษัท พี เอ็ม ซี เซนเซได้ถามทุกคนว่าเอาล่ะทุกคนยังสบายดีหรือเปล่าเมื่อไม่นะแซนได้พูดขึ้นมาส่วนคนอื่นๆเรียกได้ว่าพร้อมแบบสุดๆอ่ะพวกเราน่ะพร้อมแล้วล่ะฉันยังสบายดีอยู่ฉันเองก็ยังอยู่ดีแหละนะและแล้วทุกคนก็ได้เปิดฉากต่อสู้กับพวกบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นภายใต้พลังอันเต็มเปี่ยมของเรานักเรียนทุกคนยกเว้นนักเรียนเกย์ที่ถูกยัดสถานะนักเรียนเข้ามาและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้เรียกได้ว่าขออนุญาตตัดจบตามอนิเมะเลยก็แล้วกันส่วนในตอนหน้าก็จะเป็นการ Avenger Assemble รวมพลเหล่านักเรียนจากแต่ละโรงเรียนมาทำการกระทืบพวกบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นนั่นเองโอเคขอขอบคุณที่รับชมจนจบสามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของท่านผู้ชมเอาล่ะ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play